ไปนะครับ
ครับมา โอเคครับเป็นไงบ้างกับการติดทีมชาติครั้งแรกของเรา
ก็ตื่นเต้นครับผมก็ไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้ครับครับ
รู้รู้เรื่องตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ก็เพิ่งรู้เมื่อตอนเช้านี่นะครับ มีพี่เขาทักมาครับ
โค้ชได้บอกได้คุยอะไรกับเราหรือยังครับว่าทำไมถึงดึงขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่
ยังครับยังไม่ได้คุยเป็นการส่วนตัว
ถ้าถ้ามองในมุมตัวเองอะคิดว่าอะไรที่ทำให้เราชนะใจฮาซันได้แล้วกัน
ผมก็ไม่แน่ใจครับเพราะว่าหนึ่งผมก็พยายามโชว์ผลงานในสโมสรให้ดีที่สุดครับแล้วก็ หนึ่งมันเป็นช่วงที่ผมได้ลงบ่อยแล้วก็ได้มีการทำประตูด้วย
สิ่งที่สิ่งที่ทำให้เรามั่นใจคืออะไรครับช่วงนี้ก็ดูมั่นใจมากๆในการลงเล่น
ก็ ก็ต้องขอบคุณ ทั้งนายกและพี่เตี้ยแหละครับที่มอบโอกาสนี้ให้ผมแล้วก็ผมก็คว้าโอกาสมันได้ครับ
เอ่อ
คิดว่าตอนนี้เป็นช่วงที่ฟอร์มของเราดีที่สุดแล้วหรือยัง
ผมก็ก็ต้องบอกว่ามันมันก็ไม่ได้ดีที่สุดหรอกครับแต่ผมก็อยากพัฒนาไปเรื่อยๆ
เอ่อ
อ่าคิดว่าจะต่อยอดไปในซีเกมยังไงได้บ้างครับเดือนหน้า
ก็ผมก็อยากเก็บประสบการณ์จากพี่ๆเขาครับเพราะว่า ปีหน้ามันก็มีซีเกมครับเพราะผมอยากเก็บประสบการณ์จาก ชุดใหญ่ให้มากที่สุด
ผลจากฟุตบอลเจ็ดสีเนี่ยทำให้เราขึ้นมาระดับนี้
ผมก็ต้องภูมิใจแหละครับเพราะว่าฟุตบอลเจ็ดสีมันก็ทำให้ผมแบบได้ดังมาจากฟุตบอลเจ็ดสีด้วยแล้วก็ได้มีโอกาสขึ้นมาเล่นไทยลีกด้วย
สองเกมจากนี้ครับกับเป้าหมายคาดหวังกับตัวเองยังไงบ้างครับกับเรา
ก็ถ้าถ้ามีโอกาสได้ลงก็จะจะช่วยพี่ให้มากที่สุดครับ
กดดันแค่ไหนครับกับการมาเป็นตัวแทนของโคแบร์
ก็กดดันครับเพราะว่าผมก็ไม่คิดว่าจะได้มีโอกาสขึ้นมาชุดใหญ่ถึงขนาดนี้ครับ
โดยปกติกลาสเล่นทางซ้ายหรือขวาที่ว่าถนัดกว่ากัน
ก็เหมือนตอนผม เล่นที่สามผมจะเล่นฝั่งขวามากกว่าแล้วก็เหมือนพอมาไทยลีกปุ๊บพี่เตี้ยจับให้เล่นซ้ายครับ ก็ได้ได้ฝึกซ้ายมาตลอด
ชอบหรือว่าถนัดตรงไหนมากกว่ากันครับ
ผมผมไม่ได้ติดอะไรอยู่แล้วถ้าโค้ชให้โอกาสเล่นตรงไหนผมก็จะทำให้เต็มที่
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับผม